ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate สิบที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลย หน้าตาโคตรเท่ ตอบไว ส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
เฮ้ยในที่สุดก็อัปเดตสักทีครับคุณผู้ชม สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับ KINGNONKD นั่นเองนะครับผมเพิ่งตื่นด้วยเอออันนี้เป็นอัปเดตใหม่ครับของเกมผมเองนะครับผมอันนี้อะไรหล่นมาเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
<chuckles>
ฮะนี่ทำอะไรอะใจใจ
เฮ้ยมาเดินเล่นไม่ได้ทำอะไร <chuckles>
โอเควันนี้นะครับก็คืออัปเดตสองนั่นเองครับผมอ่าในที่สุดก็มาอัปเดตสองสักทีครับผม มาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอัปเดตนี้กันดีกว่าครับผมอัปเดตนี้เนี่ยมีหลายอย่างมากมายนะใจใจก็
ใช่
มีทั้งผ้าคลุมมีทั้งของใหม่นะครับผมซึ่งผมจะไม่บอกแล้วกันวิธีการหาของพวกนี้ผมจะมาแค่รีวิวเฉยๆนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้มีด้วยเหรอใจใจ
มี ๆ
เอาเสกให้ให้กูด่วนเลย <laughs> ไม่ได้อะเราไม่ได้เลยอะอ่า
อย่าไปใช้ อย่า อย่าไปใช้ไอ้นี่
ตรงนี้
เอ่อ NASA นะ มันโดนแบนกันโปรไว้ NASA อย่าไปใช้ไอ้อัน
อันไหนนาซาอันไหน อันไหน
NASA สีดำ ๆ อะ
เราไม่มีอะเด็ก
อ้าว ไม่มีเหรอ?
อ่าโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวด้านของอาวุธก่อนละกันอาวุธเข้าใหม่เนี่ยมีทั้งหมดกี่อันใจใจหนึ่ง
มีสาม อันมั้ง
เอ่อสามอันเนาะมีทั้งเอ่อสามอันไม่นับกับหอกเทสเตอร์นะครับอันนี้คือหอกเทสเตอร์นะ
ไม่ของ Hater ของคนปกติก็ทำได้
เอาอันเนี้ยนะ
ใช่ หอกนั่นน่ะทำได้
ทำได้แต่ไม่บอกแล้วกันนะ
แต่ว่ายากขึ้นมาหน่อย เออ
ขนาดขนาดผมยังไม่รู้เลยว่าทำยังไงครับอ่ะมีหนึ่งครับมีหอกมีกระบองนะครับผมแล้วก็กระบองเอเนลใช่ไหมใจใจ
ใช่
แล้วก็ saber นั่นเองครับโอเคมีทั้งหมดสี่อันนะครับโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอ่ะ ยู ไอ เนี่ยอาจจะเหมือน เค แอล เนาะรอบก่อนนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าผมก็มี ยู ไอ ใหม่นะแต่ว่าคนคนเขียนสคริปต์ขี้เกียจใส่ใช่ไหมใจพอก่อนใช่ไหม
<chuckles>
เหนื่อยแล้วนะผมเออจริงๆเราเรามี
เออ ๆ
ยู ไอ ของตัวเองแหละแต่ว่าพวกผมขี้เกียจเปลี่ยนนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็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 รออัปเดตหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวดูครั้งหน้ามาเดี๋ยวเรามารีวิวอันแรกก่อนครับหอกเทสเตอร์เนาะใจใจเออไม่ใช่หอกคนธรรมดานั่นแหละอ่ะก็หอกอันนี้เนี่ย skill ก็เออหอกแห่งความมืดว่ะโอเคการ
หอกแห่งความมืดเขาเรียกว่าหอกแห่ง
dash ก็ใส่แอนิเมชันใหม่ไปแล้วเรียบร้อยครับการฟันครับประมาณนี้ครับ อืมไม่มีอะไรพิเศษเลยนะมันจะช้าไปหน่อย เห็นไหม
หอกไง
หอกไงอ่ะขอตีดิ
ไม่ใช่มีดสั้น
ฮ่า ทำอย่างนี้นั่นเหรอไม่เป็นไรเลยเหรอเกินไปปะ
เฮ้ย ไม่เป็นดิ <chuckles>
พลังเทพเจ้าเหรอโอเค skill Z ครับประมาณนี้เลย อืม วงกว้างนะครับวงกว้าง skill X ครับ นี่นะครับคือมันกว้างมากและโกงมากคือใครได้ไปนี่คือแบบโกงมากๆนะใจใจการฟาร์มหรืออะไรอย่างเงี้ย สบายมากเลยหรือการ พี วี พี อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาติด in combat นะฮะสามารถกระโดดได้ละ สองสาม ครั้งประมาณนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับใช่บินได้ด้วยนะก็มีคนว่าพี่ครับโดนตีแล้วบินไม่ได้ครับอืมใจเย็นใจเย็นพอแล้วพอแล้วพอพอพอหยุดเพียงเท่านั้นเสียงเพลงนะครับมีเสียงเพลงนะครับแต่ว่าเพราะผมรีบอัดไปหน่อยนะผมแต่ว่ามีเสียงเพลงด้วยนะครับผมแต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์บางก็ยังไม่มีนะครับผม
เป็นได้ด้วย
อ่าโอเค มาต่อไปนะครับผมก็มีแค่นี้เนาะสำหรับหอกนั่นเองนะครับต่อไปครับก็คือกระบองกระบองของสโมเกอร์นั่นเองครับก็น่าจะรู้ว่า drop จากใครนะผมก็ drop จากมหำตัวนี้เอง แล้วก็ทุบแค่นั้นเองนะครับผมง่ายๆเนาะการฟันก็ประมาณนี้มีแค่ skill เดียวครับเฟี้ยวอยู่นะ skill เท่อยู่นะจิ้มไปแล้วก็แบบนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีวงกว้างด้วยใช่ไหมใจใจ
ยังไงคือวงกว้าง
คือถ้าเกิดว่าเราอะงี้ทิ่มไปแล้วไปอยู่ใกล้ๆอีกคนหนึ่งมันจะโดนไหม damage
ไม่ไม่ไม่มันมันจะอยู่แค่ตรงนั้นแหละ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมโอเคมาต่อไปครับผมก็คือนี่ไงตรงนั้นตรงไหนเนี่ยโดนอยู่นะใจใจกูตายเลยครับคุณดูตายเลยทีเดียว
อ๋อ ถ้าทำวงตอนระเบิดคือโดนทุกคน
ใช่ใช่โดนทุกคนนะถือว่าโกงครับถือว่าโกงถ้าเกิดใช้แม่นๆโอเคต่อไปครับกระบองเอเนลอันนี้ผมชอบมากเลยกระบองอันนี้ผมชอบที่สุดในโลกเลยเพราะว่า skill สวยมากทำไม skill ไม่ขึ้นใจใจ ยู ไอ ไม่ขึ้นเหรอโอ้
มันขึ้น error ว่าไม่มีวงเล็บ
โอเคอันนี้
จะรีเซิร์ฟรีเซิร์ฟ
โอเคเดี๋ยว re เซิร์ฟไม่ไม่ต้องไม่ต้องรีไม่ต้องรีอันนี้โอเคอันนี้ก็แบบมาดูเลยละกันอ่ะ skill Z ครับมี skill skill นะใจใจ
มีสอง skill อะ
มี skill อะไรบ้าง
skill ยิงสายฟ้ากับสายฟ้าฟาด
Z กับ X ใช่ไหม
ใช่
โอเคเราว่าต้องต้องรีแล้วแหละเพราะว่าใช้ไม่ได้น่าจะคลิป error เลยโอเคงั้นขออนุญาตรีเซิร์ฟแป๊บ มาครับคุณผู้ชมผมมาละนี่ไงมาละมาละแป๊บเดียวเองขอโทษจริงๆครับเมื่อกี้ลืมดูกันโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูครับผม skill Z ครับอันนี้ ping เท่าไหร่น่ะ ping หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะขนาดอยู่ใกล้นะเนี่ยเออ Japan เลยโตเกียว skill Z ครับผม นี่คือชอบมากอะเนาะใจใจเองชอบปะ
สายฟ้าไปตรงอะนะเอ้ย่
ใช
คนเดียวด้วย
skill Z อ่ะอืมแล้วก็ reload นานไหมไม่นานนะ cooldown แป๊บเดียวเห็นไหมมันจะตามเมาส์เราเลยนะคุณผู้ชมไกลแค่ไหนก็ได้ครับผมนี่เป็นไง เอาไม่ไม่ได้นี่หว่า <laughs> ไม่ได้เลยครับผมคุณผู้ชมแป๊บนึงนะ
จำกัดจำกัดเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟาร์มบอสง่ายเห็นเฮเตอร์ฟาร์มง่ายเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่มาครับคุณผู้ชมต่อไปครับ Thunder Cloud ใช่ไหม
Thunder Cloud
โอ้ข้าว โอ <laughs> เค skill X นี่ครับคุณผู้ชมเสกเมฆลงมาคุณนึกว่า skill ของอะไรนะนามิหรือเปล่าเนี่ยใจใจ
ไอเอนิวดิ
เอาเอเนล
เอนิว
เอเนลเอเนลก็เอเนลโอเคอ่ะก็ประมาณนี้ฮะสลับอ่าขวานไม่ใช่ดิโพนะครับผมโพโพโพมึนๆหน่อยนะผมเพิ่งตื่นด้วยนะครับผมเพราะว่าเกมมาจับเดตตอนนี้อันนี้อะไรเนี่ยเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ป่ะนะครับโอเค ต่อไปครับผม Legendary ครับผมระดับ Legendary ก็คือดาบเซเบอร์เลยครับหลังจากที่คนดูว่าพี่ครับเซเบอร์หาจากไหนนะครับผมโอเคตอนนี้ได้แล้วนะครับผมก็หาจากเรือแชงนั่นเองเวลากดค้างนะครับผมกดค้างนานๆเอาไม่มีเลยเลยเหรอใจใจ
skill Z ไม่มี skill X มี
อ่า skill X มีเนาะกดค้างนานๆครับนี่ไฟขึ้นแล้วก็แบบนี้ได้เลยเท่มากครับผมหลังจากนี้พวกผมก็จะอัปเดตบ่อยๆนะใจเนาะอัปเดตเดือนเดือนหน้าก็อัปเดตนะครับคุณผู้ชมอัปเดตคริสต์มาสนั่นเอง
โอ้ ใช่
spoil ให้เลยอ่ะโอเคประมาณนี้ก็หมดแล้วเนาะใจใจหน้าของดาบนะครับไม่น่ามีอะไรละ Starlight นะครับก็หาไม่ได้แล้วสำหรับคนที่ถามเนาะว่าจะมีอีกไหมผมบอกเลยว่าไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าผมเปิดให้พวกคุณเล่นให้พวกคุณหาพวกคุณไม่หาเองนะครับอีกอย่างหนึ่งครับ monster monster นะครับเป็น
ได้กันหมดแล้ว
monster สอง ดี เรียบร้อยเนาะทุกทุกตัวนะทุกตัวเห็นไหมตัวรับ quest ก็เปลี่ยนไปเห็นไหมอ่ะโอเคประมาณนี้ครับต่อไปครับอ่าการแต่งตัวนะผมอ่ะเอาที่หมวกก่อนหมวกของอ่าไอเนี่ยมีฮอกอะทำอะไรได้บ้างใช่ไหม
เนี่ย buff ดาบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลือด สองร้อยห้าสิบ
โอเค buff damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดสองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบ buff damage ดาบ
สองร้อยห้า สิบนะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะโอเคผมจะลองดูเวลาผมถอดนะปึ๊บนี่เห็นไหมเออก็ตรงตามที่ใจใจบอกเหมือนกันนะครับผมโอเคต่อไปครับบาร์กี้ครับโค้ดบาร์กี้ครับ
บากี้เคปเนี่ยก็ลดพลังผลเมื่อเวลาโดนโจมตีมาเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าโอเคก็จริงนะตามที่เขาบอกต่อไปครับหมวกบาร์กี้
บากี้เนี่ยก็อยู่แล้วก็แค่ common อะเนาะเพิ่มแค่ดาบ
กิกี้ <laughs> คือไม่แรงขนาดนั้นนะนะคุณผู้ชมอ่าข้อโคไดครับผมก็เพิ่ม
สองเปอร์เซ็นต์
damage อ่า damage ของฟุตใช่ไหมสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ลดลดลด damage เมื่อโดนโจมตีของผล
ลดเหรอ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อผลสิบเปอร์เซ็นต์โอเคประมาณนี้ผมชอบนะเท่มากโอเคเอ้ยจะไป spoil ทำไมเมื่อกี้โอเคครับต่อไปครับหมวกเชฟครับ
เชฟเนี่ยเพิ่มค่า strength ขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าดีหรือเปล่า
ดีนี่เพราะว่าอัปเดตนี้อะไรนะหมัดโกงแล้ว
หมัดโกงแล้วใช่ไหมอ่ะต่อไปเลยครับผมวงแหวนครับเนตรวงแหวนด้วยนะ
ใช่ ตัวแหวนฮาโลนี่เพิ่ม damage ดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเอ๊ะเพิ่มเลือด สองร้อย
แล้วแล้ว damage ดาบของผลไม่เกี่ยวเนาะเป็นดาบนี่เนาะ
มันคือผลอะ <chuckles> มันคือผลละ
เอา damage ผลเหรอ
ถ้าเกิดว่าเป็นดาบของผลอะคือ damage ผล
อ๋อใช่มันคือผลใช่ถูกแล้ว
เพราะมันเสกมาจากผลไง
อ่าถูกต้องถูกต้องต่อไปครับผมก็คือหมวกมารีนครับมารีน
อ่า common อีกแล้วก็แค่เพิ่ม strength สองเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคมันก็มีบอกอยู่เนาะใจใจเนี่ยเต้นสองเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็ผ้าคลุมของอ่าพลเรือเอกหรือเปล่า
ใช่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่าอันนี้ก็เพิ่มเพิ่ม
มารีนวันนะ
damage อ่าดาบใช่ไหมห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ลด damage ดาบเมื่อโดนโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเลือดร้อยห้าใช่
เมื่อโดนโจมตีด้วยนะ โอเคแล้วก็เพิ่มเลือดร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับต่อไปครับหน้ากากหน้ากาก
จาก Mask of the Sea เหรอ
อ่า
อ่าเพิ่ม damage เนี่ยของหมัด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือด สองร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วอันนี้เองได้ใส่ใส่ไปในนั้นเลยยังสิ่งนั้นอะ
ใส่ไปแล้วให้มัน drop ไปแล้ว
นึกว่ายังไม่ได้ใส่ต่อไปครับก็คือผ้าคลุมครับผ้าคลุมไอซ์นั่นเองก็น่าจะรู้เนาะว่า drop จากใครอะตัวนี้ทำอะไรบ้างนะจ๊ะ
โตเกียวโนนี่เพิ่ม damage หมัด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลือด สองร้อย
ต่อไปครับผมกองเอเนล
โทโมเอะลิงนี่เพิ่ม damage ผล สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage ผลเมื่อโดนโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลือด ยี่สิบห้า เอ๊ะสองร้อยห้า
โอเค
แค่นั้นเอง
อ่าสองร้อยสิบนะเนี่ยตามนี้มาสุดท้ายแล้วครับโค้ดขาวๆคืออะไรวะ
อันนี้ผ้าคลุมที่ drop จากเจ้าทะเลเหมือนกัน มัน drop ง่าย ค่อนข้างง่าย
อ่า
ก็เพิ่ม damage ดาบเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage ผลเมื่อโดนโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคประมาณนี้ฮะถ้าเกิดใครไม่เข้าใจครับแอดมินพูดอะไรครับมาดูได้ครับนี่กดได้เลยครับประมาณนี้มาเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อดีรีวิวด้านของกระเป๋าเสร็จหมดแล้วเนาะพวกซอสแล้วก็ของตกแต่งครับไปต่อที่ผลปีศาจกันดีกว่าครับคุณผู้ชม Let's go เลย มาผลปีศาจที่โดน rework นะครับผมทำใหม่แล้วก็อาผลที่มาใหม่ละกันรวมทั้งหมดนะผมจะเอารวมกันเลยละกันนะฮะหรือว่าไม่รวมดีไม่รวมนะใจใจ
ผลที่ revamp มี หนึ่ง
เอาเป็น
ผลมาใหม่มี สาม
อ่ะก็คือผลมาใหม่มีมีกี่ผลนะ
มี สาม ผล
ผลอะไร
Magma ด้วย Magma สุ่มได้ แต่ว่าขายไม่ได้
เอา อ๋อโอเค
Nerf ไปหมดแล้ว nerf nerf Magma ไปหมดแล้ว
โอเค
<chuckles>
แล้วแมกมานี่คือคือเหมือน จี พี โอ เลยนะตอนแรกการทำเล่นๆนะเอ๊ะจะมาจริงเหรอ
ฮะ สุ่มสุ่มได้เออ ใช่ สุ่มได้ สุ่มยาก
มันมันเหมือน จี พี โอ ไงเดี๋ยวคนก็ว่าหรอก
ก็ Blox Fruits แนวนั้นแหละ <chuckles> ไม่เป็นไร Blox Fruits ก็ทำแนวนั้นนั่นแหละ
ฮะ
ไม่เป็นไร
อ่าโอเคโอเคโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะ revamp
revamp ใหม่อ่ะเดี๋ยว revamp ใหม่จริงๆว่าผมทำเล่นๆนะผมไม่คิดว่าจะใจผมไม่ได้สั่งนะนี่แอดมินเอามาเองนะครับไม่ได้สั่งนะครับผมโอเคมาก็อ่า revamp นะครับผมมีแสงครับ skill Z นะผมประมาณนี้เห็นไหมมันจะแบบเหมือนมีอะไรเพิ่มขึ้นมาผมเห็นไหมเท่ขึ้นกว่าเดิมครับ เอฟเฟกต์อะไรเงี้ย ไม่ได้เปลี่ยนไปมากครับแต่ว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนเนาะการบินครับประมาณนี้เลยโอ้ยเร็วมาก
แต่ไม่ได้ไวขนาดนั้น อันนั้นของแอดมิน
ใช่ใช่อันนี้ของแอดมินนะมันเร็วๆนะครับผมเท่ขึ้นกว่าเดิมไหม คอมเมนต์กันมาได้ฮะ โอเค อ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับผล revamp อันแรกครับใจใจพอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> มา ต่อไปนะผมก็คือด้านของผลอะไรนะ
ดาร์ก
Dark ก่อนอะมามา Dark ก่อนละกัน Dark แล้ว Phoenix เนาะใช่ไหมใจใจเอาเป็นผล Dark ก่อนใจใจเอามาให้เราเลยเวลาเรากินผลปีศาจเปลี่ยนไปสุดหล่อครับผมกินแล้วรู้สึกอร่อยขึ้นนะครับหลังจากที่มันไม่อร่อยเลยห
กินอร่อย <chuckles>
ลังจากที่มันไม่อร่อยเลยไงล่ะ
โอ้โฮ
<coughs> โอเค skill Z ครับดูดครับดูดสิ่งของใกล้ๆแล้วก็ปล่อยออกไปครับนี่ครับดูดสิ่งของใกล้ๆแล้วปล่อยเข้าไป อันนี้ skill ที่ผมก็คิดนะคุณผู้ชมผมว่าคิดนะแล้วใจใจทำใช่ไหม ผมชอบอะไรที่แบบดึงลงมาดึงมันเท่ดีอันนี้ใครคิด
ใช่นะ ใช่
skill นะ
รู้อะสิ แต่ว่า ว่าทำอย่างเงี้ย <chuckles> ตอนตอนนั้นอยู่ดี
เออ
ๆ ก็นึกขึ้นมาได้เฉย ๆ เฉย ๆเลยอะ
ใช่มันเท่ดีนะคนดูอ่ะโอเค skill X ครับดูดครับดูดไม่โดนอีกแล้วทำไมเราไม่โดนวะดูดไม่แม่นเหรอ
นี่ เออ ใช่ ๆ วงมันค่อนข้างแคว เพราะว่า <chuckles> โดน โดนไอ้นี่ ต ไอ้ โดนไอ้นี่ฆ่าตายบ่อยแล้ว
อ่าก็คือวงอาจจะแคบนะต้องต้องดึงโดนๆนะคุณผู้ชม skill C ครับผมนี่ฮะหลุมดำครับผมต่อไปเลยครับผมก็คือ V ครับ skill V แบบนี้แล้วก็ปล่อยไปอ่าโอเคครับ อาร์ ไอ พี มือถือด้วยละกันพูดล่วงหน้าเลย มือถือใครไม่แรงขอโทษด้วยคอมใครไม่แรงขอโทษด้วยนะครับผมทำได้เท่าเท่าที่ทำได้นะครับผม
เฮ้ยแต่ว่าขโมยยังเล่นได้นะโทรศัพท์ในคามุยยังเล่นได้เลย
สงสารมาก เออเล่นได้อะ ใช่โทรศัพท์ผมก็เล่นได้ไงเออแต่ว่าบางคนอาจจะโทรศัพท์กระจอกไงมันเล่นไม่ได้นะใจโอเคต่อไปครับผมผลนี่เลยครับฟีนิกซ์นั่นเองฟีนิกซ์ก็กินไปสิครับผมโอเคฟีนิกซ์นะครับผมก็คือ skill Z เป็นแบบนี้ครับผมจะรีบๆแล้วนะเฮ้ยนี่ผมกดค้างครับผมกดค้างก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไม่กดค้างดูเป็นแบบนี้ครับโป่งแบบนี้เลยนะครับ skill heal ครับประมาณนี้เดิน heal ได้ครับ skill C โดดแล้วเอามาลงมาแบบนี้ครับผมเท่นะชอบมากอันนี้ครับแปลงร่างกันเป็นฟีนิกซ์มันจะรอค้างหน่อยเนาะใจใจเนาะการการเปิดฟีนิกซ์จะรอค้างนิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นเพราะอะไรใจใจเพราะอะไร
ปิงอยู่อ่ะมันเลยทำให้ค้างนิด
ping อยู่ ไม่รู้เหมือนกันนะโอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ครับโกงมากฟีนิกซ์ฟีนิกซ์นี่เป็นผลที่ค่อนข้างจะโกงมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ลองไปใช้ดูครับลองไปใช้ดูยังไงอยากให้เราไปแก้ก็เจอ bug ตรงไหนก็ไปตรงที่ bug report ได้อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าทุกคนมาเล่นเนี่ยทุกคนจะเจอมอนหายอยู่หรือเปล่านะครับยังไงก็บอกผมด้วยละกันเนาะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยใช้มอนเป็น สอง ดี แล้วนะครับผมก็ไม่รู้มันจะหายหรือเปล่าตอนนั้นเราใช้เป็นมอน สาม ดี ไงคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมด้วยนะฮะโอเคยังไงก็แจ้งด้วยนะครับถ้าเจอว่ามอนหายมาต่อไปครับผมก็คือแมกมาใช่ไหมสรุปแมกมามาจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
สุ่มยากเลยใช่ไหม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นี่แหละเออ
โอเคอะผลที่เอาง่ายคือมันเป็นผลที่ทำเล่นๆอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าอ่ะดูจากภาพวาดก็เล่นๆแล้วนะครับคนดูอันนี้อย่าไปดราม่ากันนะครับจริงๆผมทำแบบให้มันคล้ายๆ
น้อยมาก <chuckles>
จี พี โอ แหละเอามาเล่นๆกันเฉยๆใน tester อะแต่แบบไอ้ใจมันเอามาเข้ามาเลยไงเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
<chuckles>
skill Z ครับผมประมาณนี้มันจะย้อยด้วยนะแบบลาวาย้อยนะครับผมเหมือน จี พี โอ เลยเท่ๆเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้ทำเล่นๆนะเออเพราะว่าไม่มีขายด้วยนะครับในนั่นก็ไม่มีขายนะครับใน shop ไม่มีขายนะครับอ่ะประมาณนี้ครับ skill V ก็อ่ะลองใช้ skill V ดิเหมือน จี พี โอ เลยครับเท่มาก อ่ะโอเคครับประมาณนี้มาก็หมดแล้วมั้งใจใจด้านของผลปีศาจหมดแล้วเนาะน่าจะไม่มีเหลือแล้วแหละ
แค่นี้
น่าจะไม่มีเหลือแล้วแหละมาต่อไปครับผมก็คือหมัดมังกรครับ Dragon Claw ครับผม Dragon Claw อันนี้ก็คือต้องทำภารกิจนะครับผมผมไม่บอกนะว่าทำยังไง skill Z ครับนี่ skill X ครับผมระเบิดแบบนี้เลยเท่มากครับเท่มากเฟี้ยวเงาะเลยบอกเลยเดี๋ยวเรา
มี skill พัดด้วย
ยังไงนี่คืออะไร
กินเลยกินกินมันจะเพิ่ม skill ขึ้นมา
อ๋อกินผลไฟแล้วอุ้ยเท่จริงฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันจะเพิ่ม damage ขึ้นมา
อู้เท่มากสมกับหมัดมังกรจริงๆไงใจนี่ไง
ใส่กับท่อไปได้เหมือนกันใช้ผลไฟกับท่อไปอ่ะจะมี skill เพิ่มมา skill เดียว
ท่อไปด้วยใช่ไหมโอเค
ใช่
ไหนเรายังไม่บอกตั้งแต่แรก โอเคอ่ะนี่ไงมี
<chuckles>
skill ได้จริงๆท่อไปจะไม่มี skill นะฮะอันนี้ผมบอกก่อนว้าวเป็น skill ไฟใช่ไหมใจว้าวโอเค
รู้สึกไฟมันดู bug ๆแปลกๆนะ
ถือว่าเท่นะถือว่า buff นะมีผลไฟคือมีของของเทพขึ้นมาเอาง่ายๆมาประมาณนี้ครับก็หมดแล้วเนาะต่อไปนะครับผม
เก่งขึ้น
Log Pose ฮะ Log Pose อันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะครับผมมันจะมี game pass game pass หนึ่งนะฮะก็คือเป็น game pass ที่สามารถดู ว่าเรือแชงเกิดยังไงนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีในนี้ไงอันนี้มันคือการซื้อเกาะเกิดนั่นเองนะฮะแล้วก็ซื้อบอสเกิดเนาะคนละอย่างกันนะอ่ะมันจะมี game pass อีกหนึ่งอันฮะก็คือตรงนี้เพราะผมยังไม่ได้เอามาใส่เออโอเคครับก็นี่ครับเวลากดไปก็สามารถดูได้นะว่าเราจะไปเกาะไหนเกาะนู่นเกาะนี่นะฮะไปเดี๋ยวเราให้คนดูไปเยี่ยมชมเกาะใหม่ไหมใจใจ
ก็ได้ก็ได้
โอเคหลังจากนั้นก็จะทำการรีวิวพวกเจ้าทะเลเลยละเพราะว่าหมดละหมดละอ่ะโอเคก็ไม่รู้ว่าผมรีวิวครบหรือเปล่านะใจใจอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าของมีเยอะนะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมรีวิวครบหรือเปล่าด้วยอ่ะ
วีสองก็มี
ฮะ
ใช่แบ็คเล็กวีสองก็มี
อ่าเป็นวีสองก็มีนะครับรีวิวเลยดิเอามาดิคุณคุณไม่ให้ผมอ่ะคุณเสกให้ผมเลย
<laughs> โอ้
โอเคมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวตรงนี้เลย Black Lake วี สอง เลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวใจเขียนไว้ด้วยละกันนะเดี๋ยวจะใส่ description ของเกมด้วยโอเคครับบาลาติเอกนั่นเองนะครับผมใช่ไหมมันอ่านว่าบาลาติเอกใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่แหละใช่แหละใช่แหละเกาะของซันจินั่นเองฮะเกาะนี้บอกเลยคุณผู้ชมมันคือเกาะที่ดีนะครับผมแล้วใครบอกว่าพี่อ้นครับก๊อป
<chuckles>
จี พี โอ ไม่นะอันนี้คือตามการ์ตูนนะครับผมเออทำตามการ์ตูนนะครับผมโอเค skill Z ครับนี่ไงเรารีวิวไปแล้วลืมไปเดี๋ยวรอใจใจมาก่อนนะครับ ไหนใจไม่เห็นมีเลย
เอาไอ้นี่ดิ set spawn แล้ว reset เอา
โอเค
ตอนนี้ set set จากเกมไม่ได้เซตจากเอ้ยอันนี้เซตจากไอ้ command bar ไม่ได้เซตจากเกม
อ่ะเดี๋ยวเองมาด้วยมาด้วยมาด้วยมาหาเราหน่อย
อยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ก่อนนี่แหละอ่ะโอเคมา Black Leg วี สอง นี่ไงมันจะเขียนว่า Black Leg วี สอง เลยนะครับคุณผู้ชม skill Z นะฮะทาเวลครับมึงไม่รู้เลยเกี่ยวกับเกมเลยเหรอผมรู้นะฮะผมสั่งอันที่ที่ผมรู้แต่เขาว่าใส่อะไรไม่รู้เข้ามาเองนะ Black Leg วี สอง ผมไม่ได้บอกนะเอออีกอย่างหนึ่งเลยผมคุมงานนะฮะพวก monster ผมสั่งทุกอย่างนะใครบอกว่าพี่อ้นไม่ช่วยเลยเลยผมช่วยทั้งเยอะอะเนาะ ยู ไอ เลยพวกนี้ผมสั่งหมดเลยนะโอเค skill Z ครับประมาณนี้โอ้แรงขึ้นนะแรงขึ้นแต่ผมไม่ได้อัพครับ <laughs> โทษทีจริงๆนะผมเฮ้ยแต่ไม่แรงว่ะจ๊ะ damage เท่าไหร่วะอ๋อร้อยสิบแปดนะ skill ครับ พันกว่าเลยนะ
เปิดสามที
โอ้หกฮีทอะใจใจ
เองมีสองตัวไง
อันนี้ก็ อ๋อ skill C นี่ก็
เอาเอ้ย
skill C นี่คือต้องกดค้างด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ดีขึ้นมานิดนึงว่า
โอ้เท่มากเลยเท่เท่ขึ้นเท่ขึ้นเท่ขึ้นคือเราต้องกดค้างนะฮะอย่ากดแล้วปล่อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะชอบมากๆด้วยนี่ครับวงกว้างขึ้นกว่าเดิมด้วยมาลองเอาขาไฟสิโอ้เท่มากครับคุณดูคือผมโดนเตะไง
<chuckles> โดนโดนต่อย
คือ คือมอนของเกาะนี้เนี่ยมันใช้ฮาคิได้นะครับคุณผู้ชมบางคนว่าเฮ้ยพี่ครับผมใช้ผลแสงทำไมผมโดนตีเบี้ยวผมเยอะกว่ามันมีฮาคิครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ตรงมือมันไว้เฉยๆต่อไปเลยครับผมใจใจก็คือเจ้าทะเลเลยไหม
ไป อ่ะก็ได้ก็ได้
มาเจ้าทะเลเลยละกันนะครับเพราะว่าจะเข้าเรื่องละเจ้าทะเลนะครับคือตัวใหญ่แบบนี้เลยครับเวลาเราอยู่ใกล้เจ้าทะเลเนี่ยหนึ่งเลยคุณผู้ชมฝนจะตกครับมีคนถามว่าพี่อ้นครับ gem หายากมากเลยพี่อัปเดตนี้ไม่หายากละหาง่ายแล้วครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงด้านของหายากเลยเพราะว่าเจ้าทะเล
หาง่ายแล้ว <chuckles>
drop ครับ drop ก็คือ drop ด้านของอ่า gem เนาะสามอันใช่ไหมใจ
ใช่ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามอัน
drop ร้อยเปอร์เซ็นต์สามอันนะครับคุณผู้ชม damage ต้องถึงด้วยนะใช่ไหม
ใช่
อ่าไม่ใช่แบบมาเคาะเคาะแล้วตายไม่ได้เราต้องใช้เรือลำใหญ่นะผมแนะนำเลย บาง skill ก็ไม่โดนเนาะใจ
ใช่ บางสกิลก็ไม่โดน โอ้โฮ
โอเค
ติด In Combat ด้วย โอ้โฮ
โอ้ติดใน combat ละกระโดดไม่ได้ละยากละคุณผู้ชมอันนี้แหละก็การตีเจ้าทะเลนะผมแนะนำให้ใช้เรือใหญ่นะครับเอาเรือใหญ่มาด้วยแล้วไปอยู่ห่างๆด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่านี่ด้วยใจใจจริงๆควรปรับว่าถ้าเกิดโดนเจ้าตีไม่
<laughs>
in combat นะ
เฮ้ย เวลาติด In Combat ไปอะ แล้ว แล้วไปหาเจ้า อะไรเงี้ย คน คนก็ยิ้มเลยสิ
มันจะยากหน่อยนะคุณผู้ชมการตีแต่ว่าได้แน่นอนใช่ไหมในใจได้ของเจมมาเนาะโอเคใจฆ่าให้มันตายเลยดิอยากลองว่าได้ไหมอ่ะ
ใช่ คนเดียวอะนะ
อ่าลองดิลองดิลองลองตีดิ
นี่เฮ้ยไม่ตาย
เองตายแทนหรือเปล่าอ่าโอเคผมไม่ได้นะครับเพราะว่าจะใจได้
เขาได้ Ruby
ruby แทนเพราะว่าผมอะทำ
อือฮึ
damage ไม่ไม่ไม่พอนะครับผม damage มันเยอะครับเออเลือดเลือดเยอะเนาะแสนกว่าโอ้ปิวเลยโอ้โห
อ้าว ไปไหนอะ? <chuckles>
ลาวาเองนั่นแหละทำให้เราปิว
โอ้โฮ
มา เดี๋ยวเราไปหาอีเวนต์นี่เลยครับก็คือแชงคูดนั่นเองฮะมาเดี๋ยวใจ warp ไปเลยละกันมาครับคุณผู้ชมครับผมเรามาอยู่ในอ่าเรือแชงคูดแล้วนั่นเองฮะจริงๆอยากให้มันตื่นเต้นมีเสียงเพลงอะไรพวกนี้นะแต่ผมบอกก่อนเลยว่าเราไม่มีทีมงานด้านเสียงครับก็ผมอยากจะหาทีมงานด้านเสียงนะครับใครสนใจก็ ดี เอ็ม มาได้ครับ ดี เอ็ม มาได้คุยเรื่องราคาได้ครับโอเคตายซะเรือแชงเอาเอานมจืดตาย
อ้าว น้ำ จืด
โอเค
<laughs>
ไอเรือพวกเนี้ยคุณผู้ชมในเรือเนี่ยเราก็จะมีมอน เอ็น พี ซี ครับให้เราฆ่าครับมันไม่ใช่เป็น wave นะมันจะพูดว่า wave ก็ใช่ไหมก็ใช่ครับแต่ว่ามันมันตีไปเรื่อยๆจนแชงเกิดนั่นแหละเราก็ตีฮะตีไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยมันมันครับตึงๆฮะคอมแหลกๆเลยฮะเวลา add ไลน์เนี่ยเอ้ยมาแล้วเหรอมาเร็วจังเลย
เฮ้ย อาตายแล้ว <laughs> ปาดนัดเดียวจอดเลย
เอาเอาตายแล้วเหรอ
ใช่ ตายแล้ว
ไม่ทันได้เห็นอะไรเลยโอเคถ้าตายก็เรือก็จะจมแบบนี้ฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวอันสุดท้ายแล้วรีวิวอันสุดท้ายเลยอันนี้นะครับขอบคุณมากคนที่สนับสนุนแบบเราด้วยคนที่ซื้อโยรุหรือทุกอย่างนะครับผมขอบคุณมากจริงอันนี้ครับมานำเสนอครับฮาคิราชันใจมานี่มันจะ
<laughs> ผมเลยอะ
stun แค่แป๊บเดียวครับแต่ทำ damage แล้วก็ดูดเลือดด้วย
ใช่ๆมี
ใจใจลองตีเราดิ
มี Yoru ขาวดำด้วย แล้วก็ Rainbow Haki ที่หาได้
อ่ะก็มีอะไรบ้างนะ
Rainbow Haki กับ Yoru ขาวดำ
เรนโบว์ฮาคิกับโยรุขาวดำผมจะไม่บอกแล้วกันผมผมจะไม่บอกแล้วกันว่าทำยังไงนะผมฮาคิลุงด้วยเนาะใจใจ
โอ้น้ำจืดอวดอะ เออ ใช่ ๆ Haki Rainbow
อ่า ผมจะไม่บอกแล้วกันความลับอยู่ในเกมผมเองฮะไปหากันเองครับผมผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนั่นแหละประเด็นเลย
<chuckles> Master ยังขนานนามนี่ว่า Master เอ๊ย Master Secret <chuckles>
Master Secret นะครับผมอันนี้ตั้งชื่อไว้แล้วใช่ไหม
<laughs>
โอเคมาฮาคิราชันใจใจลองตีเราดิอันนี้ก็เกินไปปะคืออันนี้จะไม่ให้จะไม่ให้ดูดเลือดโชว์เลยอ่ะนมจืดตีผมดิ
<laughs> ไอ้ตัว <chuckles> อ๋อ
อ่ะนมจืดตีผม
ยังไม่ได้เปิดพี
ตีทีละสามล้าน
วี พี
เอง
อ่าเดี๋ยวเราเปิด
ครับ
เอออ๋อเนาะ
พี พี อ่ะตอนเปิด พี พี น้องก็มีแบบขึ้นอย่างนี้ละเหมือน บี เอฟ เลยครับก็ถือว่าดีอ่ะเสร็จปุ๊บใช่ไหมเปิดฮาคิราชันแล้วนะนี่ฮะดูดเลือดครับเต็มเลยแล้วก็ stun เนี่ยมันแป๊บเดียวครับวิเดียว
เฮ้ยเต็มเลยเหรอแป๊บเดียวเต็มเลยเหรอ
เต็มเลย
เฮ้ย เก่งเกิน
ก็เก่งอยู่แล้วมันต้องเทพอยู่แล้วแต่ cooldown เท่าไหร่ครับใจใจ
Cooldown นี่น่าจะประมาณ ห้า นาที ไม่ก็นาทีเดียวเนี่ยแหละ ไม่น่าจะนาน
ห้านาทีเลยเหรอ
ไม่น่าจะนานขนาดนั้น
หนึ่งนาทีพอแล้วใจใจ
แป๊บหนึ่งนะ ขอเช็กก่อน
เกินไปละห้านาทีคนเติม
อ๋อ เอ๊ยหกสิบ
คนเติมร้องไห้
วิ
อ่าโอเคถูกละถูกละหนึ่งนาทีพอละเพราะมันโกงนะครับคุณผู้ชมแล้วถ้าเราฆ่าตัวตายแล้วแล้วกดใหม่ได้ไหมอ่าไม่ได้อ่าไม่ได้ไม่ได้เออได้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 ไปก็ประมาณนี้กันนะครับผมขอให้สนุกกับอัปเดตนี้ฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อัปเดตหน้าครับอัปเดตหน้าผมจะทำการบ้านให้ดีขึ้นกว่านี้แล้วก็
หกสิบวิ ได้ได้
อาจจะพูดให้มันดีกว่านี้ครับวันนี้ผมรีบมากครับตื่นมาแล้วไอ้ใจใจบอกว่าจะอัปเดตตอนเที่ยงเลยครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกตั้งแต่เมื่อวานเลยนะ
อ๋อ ไม่ใช่อ๋อเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานผมก็ตื่นไม่ทันนั่นเองนะฮะก็เลยรีบมาอัดก่อนนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับไปป่ายครับเล่นให้สนุกนะโค้ดด้วยมีโค้ดใหม่มีโค้ดใหม่ด้วยนะฮะมีของอื่นๆนะฮะยังอีกเยอะนะครับผมที่ผมไม่ได้รีวิวฮาชินู่นฮาชินี่ไปดูกันเองนะครับผมไปเล่นกันเอาเองมีครับไม่ต้องห่วงเกมผมก็เปลี่ยนกล่องใหม่ทั้งทั้งหมดนะฮะโอเคไปเล่นกันได้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้จุ๊บๆ
เฮ้ย